แล้วเต้าพลอยชื่ออะไรเหรอครับ
ผมชื่อพายุครับ
นะ
พายุ
ประยุทธ์อ่ะอ่ะ
พายุไม่ใช่พายุ
อ๋ออ๋อพายุพายุโอเคครับ
พายุโอ้พายุนี่ซัดแรงไหมครับ
ก็อ๋อนั่นไง
ตัวครับ
อ่าไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ย
เอ้ยเป็นไงบ้างอ่ะ
เฮ้ยสกาย
ว้าว นายเราไม่ได้เจอนายนานมากตั้งแต่วันนั้นเราแบบติดเรียน
อ้าวคิดถึงเราอะดิ
ใช่ ถูกต้อง
อันอันนี้ทำไมเหมือนรู้สึกเสียงไม่เหมือนเดิมเนี่ยเสียงได้ใส่หูฟังหรืออะไรปะเนี่ย
ใช่ใช่
ทำไมเสียงมันไม่เหมือนตอนแรกที่เจอกันน่ะ
จะให้ทำเสียงไงอ่ะรอรอเหรอ
เออ
สวัสดีครับ
อ๋ออันนี้คือตัดเสียงเหมือนตอนที่เจอเราครั้งแรก
ใช่ ถูกต้องแล้ว
วันนี้เราจะไปพากย์เสียงกัน
โอเคได้
วันวันนี้เหนื่อยแน่นอนเลยนะเนี่ยอ๋อไปเลย
<laughs>
เฮ้ยสกายอย่าหลุดสิ professional หน่อย professional
สวัสดีครับ
มีใครเปิดไมค์ได้ปะครับเนี่ย
เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ
เงียบกริบเลยนะเนี่ยโอ้โหเพื่อนไม่อยากคุยกับเราเหรอ
สวัสดีครับเปิดไมค์ได้เปล่าครับ สงสัยเราจะได้พลาด
เฮ้ยยิงช่วยหน่อยดิเพื่อนเฮ้ย
สงสัยเราจะได้พลาด คุณนะครับ
เฮ้ยล่วงล่วงเฮ้ยผิดผิดผิดล่วงล่วงแล้ว
ไม่ไม่ไม่นายนายเราจะตายแล้วนายเราโดนดักสองด้านเลยนาย
อ้าว
หลงมันมันมาด้านหลังด้วยนายนายเราตายแน่ๆเราไม่รอดแล้วนาย
ได้เลยครับเดี๋ยวไปช่วยนะครับ
นายนายเราไปแล้วนายเราตายแน่
เอาบอกให้ใช้เสียงอันนั้นสกายโอ้โห
ๆไม่ <laughs> มันเลิกลากว้าย
อ๋อมันมันไม่มีสมาธิใช่ไหมครับ
โอ้ ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวผมใช้เสียงนี้เองนะครับเอ้ยจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อุ้ยนาย
อุ้ย
ด้านด้านขวาครับด้านขวาครับ
หุยหุยหุย ได้เลยครับได้เลยครับได้อะ
อุ้ย อะได้ได้ได้ตาย
ตายแล้วครับ เหนื่อยเหนื่อยว่ะวันนี้เหนื่อยนะครับเนี่ย
<laughs> ไม่ปวดคอบ้างเหรอครับ
เฮ้ยเหนื่อยเราก็ต้องทนดิเหนื่อยเราต้องสู้ดิเราต้อง professional
ได้ได้ได้งั้น หนึ่งสองสาม
อ่าหนึ่งสองสามเป็นยังไงครับ
<laughs> เงียบกิ๊บเลย
เอาหลุด สกายอย่าหลุดสิครับ
พูดไปไม่เป็นเลย ไปไม่เป็น
เจ้าเจ้าอย่าหลุดสิ เจ้าต้องพากเสียงตามข้านะ เฮ้ย
ได้เลยครับ
ช่วยข้าแล้วแล้วช่วยข้ายิงนั่นแหละสวยเฮ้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 ยนั่นไง
ล้มหนึ่งนะครับ โอ้เอา
โดราเอมอง
อังอังอังอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ละเพื่อนน่าจะรำคาญเรานะครับเนี่ย
เฮ้ย เพื่อน
เพื่อนเพื่อนอย่ารำคาญกันเลยนะครับเฮ้ยเจ้าเจ้าเพื่อนอย่าลำเพื่อนอย่าลำ
อ้าวเขาเขาน่าจะรำคาญเราจริงๆ เขาน่าจะรำคาญเราจริงๆแหละ
เพื่อนอย่าลำ
เขาน่าจะรำ เขารำคาญเราแล้วอ่ะเขากดออกเขากดออกเกมไปเลย
สกายช่วยหน่อยสกายช่วยหน่อย
เขากดออกเกมเราไปเลย
เอา <laughs> เดี๋ยวลงแรงนะ
อืมไม่ทันแล้วเขากดออกเขา
เราเราเอา
โอ้ย ใครโอ้ยเล่นดีๆไม่ได้ต้องต้องเล่นน้อยหนาเหรอ
อย่าอย่า
ว่าอ้าว
อย่า
มาตอนไหนนี่ ช่วยได้นะครับ
ช่วยด้วยนะครับขอบคุณครับ เอาเสียงไหนดีวะเนี่ย
ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวยิงมันเลยนะครับน่ะตรงไอ้วอเขียวนั่นแหละสวยงาม มันมีอะ หอยจ้อสู้ๆนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจให้
ได้เวลาตายของแกแล้ว
นี่นะครับยังไงครับหอยจ้อ
ไป
เฮ้ยเพื่อนกลับมาแล้วนะครับ ขอบคุณที่เพื่อนยังไม่ทิ้งเรานะเนี่ย
เออ
โอเคไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าทิ้งเรานะเพื่อน
อ่า
เพื่อนต้องอยู่กับเราก่อนนะ
โอ้ย
เราจะจะบัก
นายดูมันเล่นดิมันชอบเล่นระเบิดเรา
อ๋ออย่ารังแกคนแก่สิ
อืม เราจริงแล้วมามา
เดี๋ยวเจอกันนะน้องเดี๋ยวเจอกันไอ้หนุ่มเดี๋ยวเจอกัน
ไอ้
บึ๊บนี่บอกแล้วเดี๋ยวเจอ
นี่ล้มไม่ดีนี่
เฮ้ยสวย บอกแล้วอย่าให้ปู่เอาจริงนะหลาน
อุ้ยอุ้ยอ่าโอ้โหนี้เหมือนเลยเนี่ยน่ะ
ปู่เนี่ยดึงดึงหัวอย่างคมเนี่ยดูนะ ดูโปดูโป
เอาเป็น
ดูโปดูโป
เป็นเป็นผู้เฒ่าเป็นเป็นอย่างนี้ต้องอย่างนี้พี่พี่บอลต้องพากผู้เฒ่าเต่าแล้วแหละเอาจริง
เฮ้ยเอา ผู้เฒ่าเต่าตายแล้วเนี่ย
อามาตงชิงตะอามาตุงหนิงตังอ่าไก่เคียงตรงตังนามานิ่งตรงนังไม่รู้เหมือนกันแล้วก็
อ่าแปลว่าอะไรวะ
ร้องมั่วไปเลย
เฮ้ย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  อย่ารังแกปู่สิหลานโอ้ยจะเอาเสียงไหนดีวะเนี่ย ถึงผมจะมีหลายเสียงแต่ถ้าได้เธอมาข้างเคียงแล้วจะไม่มีหลายใจ
เย็ดเอาเรื่อง
เอาว่ะเฮ้ย ฮึบ
โอ้ยนายเราจะตายจริงๆนะเนี่ย
เข้าไปหกเข้าไปหกเข้าไปหก
ว้ายอุ้ยอุ้ยรอดได้ยังไงครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับตอนนี้
อ้าวนี่ไม่รอดละครับด้านหลังครับด้านหลัง พี่พี่ด้านหลังพี่พี่ระวังสามตัวเอาละจังหวะนี้ครับเรียบร้อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอา
ล่วงไปแล้ว เบอร์สองครับผมแอบอยู่หลังกล่องครับโดนฝ่ายตรงข้ามปาระเบิดไปไม่โดนครับผมหักขวามายิงสลับตัวกันไปดาวเรียบร้อยครับเหลือเบอร์สามคนเดียว
หัวลึงยังไงครับหัวลึงหนึ่งต่อสาม
เบอร์สามยืนยืนให้กำลังใจครับโอ้โหเรียบร้อยแล้วก็เป็นลมครับลมช่วงนี้แดดแรงครับผม
จะแตก ใช่ครับ แบบว่าแดดแรงมันแยงตาแต่ถ้าเธอมองมามันแยงใจ
เฮ้ยเย้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เปิดไมค์ได้ไหมครับ
เต้าพลอย
สวัสดีครับ
เอ้ยโอเคครับเต้าเอ้าเป็นเอ้า
อุ้ยเออ เออ
เป็นผัวครับเป็นผัว
อ่า
เอ้าเป็นผัวเต้าพลอยเหรอครับ
อ่า เป็นหัวแล้วครับ
ครับ ครับ
แล้วเมียไปไหนเหรอครับ
ขอโทษนะ ตกใจหมดเลยนะครับ
อืม
เมียเมียอยู่ไหนครับ
นอนนะครับ
ก็เอา
เอา หอยหอยจ้ออย่าล้มดิหอยจ้อ
อ่า
เฮ้ย
โอ้ยเราหิว
สวย พูดแล้วหิวเลยหอยจ้อ
ใช่ ชื่อเราน่ากินนะกินหรือเปล่ากินไหม
เฮ้ยอยากลองชิมเลย
ว้าว โอ้ยได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ากลัวอย่ากลัวอย่าตื่นอย่าตื่น
วิ่งแล้วครับจังหวะนี้นักวิ่งมาราธอนอันดับหนึ่งของประเทศไทยเด็กชายหอยจ้อพงไพบูลย์นะฮะ แป๊บนึงนะ นี่มาเข้ามา นายเข้ามาเลย
เอา แล้วเต้าพลอยชื่ออะไรเหรอครับ
ผมชื่อพายุครับ
นะ
พายุ
ประยุทธ์อ่ะอ่ะ
พายุไม่ใช่พายุ
อ๋อพายุพายุโอเคครับ
พายุโอ้พายุนี่ซัดแรงไหมครับ
ก็อ๋อนั่นไง
ขอตัวครับ
พายุอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเจ็ดครับ
อ่ะยี่สิบเจ็ดเลยเหรอครับ
โอ้ โห
เป็นพี่นะ พวกผมยังเด็กอยู่เลยอะ
เท่าไหร่ครับ
เด็กอยู่เลยครับแม่
ผมอายุสิบแปด
ขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำเลยครับพี่
พวกผมอาจจะมีหลายเสียงหน่อยนะครับ
ครับ
พี่พายุอย่าอย่าออกนะ
ไม่ออกครับ
ห้ามห้ามห้ามออกเหมือนคนที่แล้วนะครับ
ใช่เลยห้ามออกนะห้ามออก เดี๋ยวเจอโปคอดออยู่ไหนวะ ใช้หมัดใช้หมัด
อยู่หลังนาย
ใช้หมัด
นายอยู่ด้านบนนาย
เดี๋ยวปูขอซัดหน้าหน่อยสักทีนึงนะ เฮ้ยนี่ นี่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  เป็นไงปู่ตึงหรือเปล่า
ได้อยู่ตู เฮ้ย
เดี๋ยว
ปูไม่ใช่
ปูปูปู
ปูปูอ๋อ
แล้วพี่พายุอยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดสุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์คนคนใต้ป่ะเนี่ย
ครับ
โอ้ยคนใต้แหลงใต้ได้ไหมอ่ะ
เสียง เสียงคุณพายุดูหล่อจังเลยนะครับ
ใช่เลยครับแหลงใต้ได้ไหมครับเนี่ย
ลืมไปหมดแล้วครับย้ายกรุงเทพแล้ว
เอ้าลืมไปหมดแล้วจำได้แต่หน้าคุณ
มันมีสองตัวนะนายระวัง ยิงมันเออเอ้ย
เอ้าไม่โดนหัวเลยเหรอครับไปแล้ว
นี่จังหวะนี้ นี่หัวแต่
นี
ก
นี่
ตัวผมอะ
ไม่ต้องรีบนะครับ
มันชุบเพื่อนอยู่
เดี๋ยวผมไปช่วย
ถ้ามันชุบเพื่อนมันอยู่ครับ
โอเคครับให้มันชุบไปเลย
นาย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 วิ่งไปฆ่ามันเอ้ยนั่นเลยอุ้ยเก็บสี่ด้วยว้าย
แตก ไม่ได้ตึง
จะเก็บนี่หมายถึงเขา
หมายถึงเราเนี่ย
ได
อืม้ พี่พายุเคยเห็นตี้ไหนมันตี้พวกผมเปล่า
ไม่ครับ
อืมของแปลก
แสดงว่าตีเรา
ตี้ผมของแปลก
รู้ไหมตั้งแต่ผมไม่ได้เล่นกับพี่บอลนี่คือแบบผมไปเล่นกับผู้หญิงเยอะมากเลย
เฮ้ยดูดิก็ดูหอยจ้อทำตัวดิเล่นแต่กับผู้หญิง อยู่ยังกอง
มันอยู่ตรงไหนอะนาย
ลังกองไปแล้วชิง
โอ้ยกล่องมีเยอะกล่องมีตั้งเยอะนายเราจะรู้ไหมในกล่องไหน
โดนหนึ่งดอกโดนหนึ่งดอก
ก็ชาร์จเลยครับวัยรุ่น ระวังนายระวังปาระเบิด
ออกมาหัวแตก หัวไม่แตกเหรอ
นายขอโทษเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะซ้ำศพเราจะยิง
ไม่เป็นไร
พวกพวกพี่
นี่เรายิง
อะไรนะพี่พายุพูดเลยนะ
พวกพี่เป็นนักพากย์หรือเปล่า
พวกพี่เป็นนักปราชญ์ไม่ใช่นะครับ
เสียงอย่างได้เลย
เฮ้ยเสียงอย่างได้เหรอ
ได้ได้
เฮ้ยแสดงว่าเราก็พอมีความสามารถนะหอยจ้อ
ที่ที่ผมที่ผมทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อวานผมไปกินก๋วยเตี๋ยวมาใช่
อ่ะ
นั่นแหละไปเริ่มกันเริ่มกันเถอะไป
บอกเพื่อ
<laughs> อ้าหิว
แล้วเรา
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะยังต้องเลือกเส้นแต่ถ้าอยากได้แฟนขี้เล่นให้มาเลือกเรา
ได้
พามพาม
แล้วแล้วพี่พลอยนี่อายุเท่าไหร่ครับ
อาเวิร์กอาเวิร์ก
สิบเอ็ด
อาเวิร์กอาเวิร์กเราขอกระสุนลูกซองหน่อยครับ
ห้าสิบสี่ พี่พี่พายุกินเด็กนะครับเนี่ยแสแสดงว่าเจอเจอกันในเกมใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรนะครับ
นี่ผมลิขิตในเกมอ่ะ อิจฉา
แต่ขออายุสิบแปดได้ไหม
อ้าวไหนว่าไหนว่าพี่พลอยอายุสิบสี่ไงครับ
บ้าสิบเจ็ดครับอายุเท่ากัน
อ๋อสิบเจ็ดเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิบสิบเจ็ดหรือยี่สิบเจ็ดนะ
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
อ้าว
สิบเจ็ดอ้าว
ที่เราอ้าวแล้วที่เราได้ยินมาตลอดคือยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วผมคิดว่าพี่เป็นพี่นะครับพี่พายุเอ้ยไม่เป็นไรครับ
โอ้ my god ได้ยังไงครับเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเป็น ไม่เป็นไรครับเป็นพี่ก็เป็นไปเลยนะครับ
ขอโทษครับ
อ้าวสิบเจ็ดแล้วพี่พายุไม่เรียนเหรอพวกเนี้ยครับ
ไม่ครับติดโค
ปิดเทอม ปิดเทอมแต่อย่าปิดใจนะครับ
ไม่ไม่เป็นช่วงปิดเทอม เราไม่เคยปิดหรอก
เราเราต้องปิด
เออพี่พี่พายุต้องปิดแล้วแหละเพราะว่าพี่พายุมีแฟนแล้ว
เฮ้ยนายล้มสามนี่เก็บสี่เก็บห้าเก็บหกเก็บเจ็ด
นี่ ไม่ได้ตึงนะครับเนี่ย
ตึงจริง ใช่ใช่หมายถึงเขา
หมายถึงเรา
ไอ้
อืม
อีกแล้ว
พี่พายุว่าพวกผมควรไปเป็นนักพากย์ไหมครับ
ควรครับ
มันเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
เกิดขนาดนั้นได้เหรือครับ
รอปู่แป๊บนะโอ๊ยปู่โดนแล้ว
โอ้ยปู่ปู่ปู่ปั๊มยาในบ้านปู่มันอันตราย
ปู่ ปู่ปู่แตะ ขอเสียงแบบหล่อๆให้พี่พายุละกันโอเคนะพี่พายุ
พี่พายุพี่
เอ้ย
พายุเขาเริ่มกลัวเราแล้วอะ
ดึงต่อสี่นะพี่พายุสู้หรือเปล่า ไม่สู้ก็ตาย
เอาละครับเจ้าว่าเนี่ย
มีอยู่แค่ทางเดียวที่จะรอด พี่พายุ
ยิงออกมายิงออกยิงออก
ยิงมัน ยิงมัน
ยิงโอ้โหเจ้าว่าเทพ
ยิงมัน ยิงมันนั่นแหละ
เทพ โอ้ย
กับข้าวครับกับข้าว
กลับข้าวกลับข้าวอ่ะไม่ได้
ใครสนใจ ไม่ได้เลย
กลับข้าวอะไร เดี๋ยวเพิ่งมากลับข้าวตอนนี้
กับข้าววันละนิดนะจ๊ะอุ๊ย
อุ้ยเต็มหัวไปดิ
มันไม่ล้มจ้ะมันไม่ล้มอุ๊ยอุ๊ย มันไม่ล้มจ้ะมันมันโอเคจ้ะ
ล้มสองล้มสอง
สวยจ้ะ
เฮ้ยจ๋อโอ้ยนายระวังมันอยู่ด้านบนนะนายยุบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชุบมันก่อนชุบมันก่อน
ชุบอยู่นะชุบอยู่เว้ยจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชุบชุบพายุก่อนละกันพายุชุบง่าย
เอ้ยชุบชุบพี่พายุก่อน
พายุชุบง่ายนะพายุชุบเฮ้ยจะปุ๊บ
วิ่งมาได้นะ วิ่งมาได้นะวิ่งมาชุบได้
นี่ไงยิงโอ้โหอย่างเจ็บ
วิ่งมาชุบได้นะ
มัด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 
โอ้ย นี่มาไปเลยไปลุยลุยลุยเอาเลยเอาเลยลิ้นมันลิ้นมันอย่าให้มันรอดเอ้ยไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับพี่พ่อหนุ่มคนนี้นี้
กระโดดต่อยกระโดดต่อยกระโดดต่อย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลัวกลัวละ พี่พี่พายุรำคาญพวกผมหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
พี่พายุบอกพี่พายุบอกว่าไม่ว่าแล้วกำหมัดแล้วเจ้าว่าเด้
อ๋อพี่พายุชอบชอบใช่ไหม
ได้ครับชอบชอบเลย
อ๋อชอบของแปลกนะ
นายมาหยุดมันกระโดดเข้าบ้านโดดเข้าบ้านนายโดน
อุ้ย
ฆ่ามันฆ่ามัน
มันลงมาข้างล่างแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราดักนั่นหน่อย
เดี๋ยวผมขึ้นไปอุ้ยผมไม่ขึ้นไปดีกว่าเฮ้ยมันเปิดวงครับตอนนี้
โดนโดน บ้าง
ไปไปไป
นี่นะครับแตกครับผม
ไปดูไป
พี่พายุครับ เอ ดับเบิลยู เขาเอาไว้ทำอะไรครับ
ไม่กินไก่ครับ
ใช่ครับ เอ ดับเบิลยู เอาไว้ยิงไกลแต่ถ้าหัวใจเอาไว้ให้เธอ
โอ้
เชี่ย
ยเฉียบ
ทำไมปืนไม่ออก
โอ้อ่า
ล้มล้มครับล้มครับเดี๋ยวผมซ้ำให้นะ เอาหอยจ้อไปตอนไหนอ่ะเฮ้ย
เออ
อุ้ย
เฮ้ยเอาวะจังหวะนี้จังหวะนี้วิ่งซิกแซกวิ่งสัตว์อ่ะ
เอา
เล่นไปเลย
เรา วันนี้วันนี้เราวันนี้เราเล่นเออเล่นแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นเกมเล่นแรงอะแรงใหญ่แรงใหญ่กับ
ลุยครับ
รุ่นน้องที่เป็นผู้หญิงอะแบบโดนดุ ซึมเลย
เฮ้ยผู้หญิงก็ดูเป็นธรรมดาหรอครับ
ใช่เราโดนดุนิดเดียวเราซึมอะเราไม่รู้เป็นอะไรอะมันแบบซึมไปโดยปริยาย
ใช่ไม่รู้เป็นอะไรเป็นคนของใจก็ยังไม่ใช่
อุ้ย
คนดัก
ต้องขึ้นไปข้างบนครับตอนนี้ โอเคตัวสุดท้ายอยู่ไหนครับ
สวย
นี่นานๆมันอยู่ฝั่งเรา
มาดิครับ วัดกันไปเลยครับตอนนี้ปุ๊บปุ๊บ
มาเด็กครับ ปุ๊บปุ๊บชอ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 บชีบเอาชอบชอบชอบ
เอา
อ้าว
ผมวางไอ้วอลไกลเกินไปครับ
เฮ้ยโอ้ย
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บายบายนะเด็กๆเกลียดเสียงตัวเองโว้ย